สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า ตอนนี้ข่อยอยู่ถนนเอ่อ ที่เขาจัดงานฮาโลวีนเนาะจ้าทุกคนจ้า แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ฮอดมื้อฮาโลวีนเนาะจ้าทุกคนจ้า แต่ว่าข่อยสิพาทุกคนเอ่อ มาเบิ่งก่อนเนาะว่าเขาเจ้าตกแต่งบ้านวันฮาโลวีนสวยงามขนาดไหนเนาะจ้าทุกคนจ้า สามีข่อย อากาศหนาวเนาะจ้าทุกคนจ้า ประมาณเอ่อ สิบหกองศาเนาะมื้อนี้ เบิ่งบ้านหลังนี้เขาเจ้าก็เป็นบ้านเก่าเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เนี่ย อันนี้เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของเมืองข่อยเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เมืองเพรสคอตเนาะ ไปจ้ะทุกคนจ๋าย่างเบิ่งนำกันเนาะ ก็มีคนย่างมาเบิ่งเนาะจ้ะทุกคนจ๋าเนี่ย เขาเจ้าก็ยังมาเบิ่งคือกัน
Nobody's got any driveways around here. That's fucking crazy, right?
Yeah.
But they got cones in the street for their cars. Put a cone out.
นี่
People can't park in your spot.
Yeah. เขาเจ้าก็สิ นี่จ้ะทุกคนจ๋า เขาเจ้าก็ตกแต่งบ้านแบบสวยเนาะทุกคนจ๋า เบิ่ง หม้องนี้เป็น
They got ghosts flying in the middle of the air here.
หม้อง หม้องนี้เป็นหม้องจัดงาน เอ่อ Halloween เนาะจ้ะทุกคนจ๋าของเมืองอะนะ
That lady fly down the fucking scary spider webs or what?
Yeah. เขาเจ้าก็ตกแต่งสวยงามเลยเด้ทุกคน เออ มีหลุมฝังศพพร้อมนะฮะ มีหลุมฝังทรงฝังศพ เขาเจ้าก็จัดแบบดีเด้ทุกคนจ๋า เออ เนี่ย มีฮอดคบเพลิง
Well, they light these up at night, tiki torches.
Yep.
Probably on Halloween only.
Yeah, I think. เบิ่งบ้านหลังนี้ก็จัดเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนจ๋าบ่มีหยังมากมาย
What do you think? I don't know. I think you could probably look it up. Hey, Little doggy.
No,
<clears throat> Dog's deaf.
they don't care.
Deaf and dumb. Figuring out trying to get back in the house, don't know how.
โอ้ย เบิ่งบ้านหลังนี่
Oh, look, scarecrow.
เบิ่งบ้านหลังนี่จ้ะทุกคนจ้า Turn around, Johnny. You see that one?
Ooh, a big skeleton.
เบิ่งจ้าทุกคนจ้าเขาเจ้าตกแต่งสวยงามเลย
There's Rasta skeleton over here. There's Uncle Bob.
<laughs> ข่อยมักหลังนี่เด้ทุกคนจ้านี่ มีใยแมงมุมหน้าบ้านพร้อม
Come up here, they got some furry spiders up here.
Yeah. เบิ่งทุกคนจ๋าเขาเจ้าตกแต่งแบบ อันนี้มีแบบว่าเซาพร้อมเลยทุกคนจ๋า ถ้ายามคืนเปิดไฟก็คือสิงามเด้ เบิ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเก่าแล้วจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งไกลๆเนาะ ก็มีคนมาเบิ่งพร้อมเด้ทุกคน เบิ่งแมงมุม เกาะอยู่นำต้นไม้เขาเจ้าก็เฮ็ดสวยเฮ็ดงามเด้ทุกคนจ๋า นี่
Look at that house over there. They're actually gonna rebuild it? Why not just junk it and build a new house for crying out loud? Fucking stupid. Got no no basement or anything.
พู้นน่ะ เบิ่งจ้าทุกคนจ๋า กลางคืนก็คือสิงามเนาะทุกคน เวลาเขาเปิดไฟเนาะ
Little kids are gonna love this one. Halloween. Come on, let's go. Across the street. Big house.
It's nice house, huh?
Right, babe.
ย่างมาต่ออีกจ้ะทุกคนจ๋า Why you walk want to walk from behind?
Right, babe.
นี่จ้ะทุกคนเข้าเจ้าก็มาย่างเบิ่งกันเนาะ ยังบ่ทันได้ฮอดมื้อฮาโลวีนเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ฮาโลวีนวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า
Prescott Mortuary over there, see?
Yes. นี่จ้ะทุกคนจ๋าฮาโลวีนเขาเจ้าก็สิตกแต่งบ้าน
Five o'clock. Gotta go.
ว้าวพร้อมเลยจ้ะทุกคน
Stupid.
บ้านหลังนี้ก็เด็กน้อยก็คือสิมักแหละจ้ะทุก คนจ๋า
Hey, make noise. Nothing happened. Oh, there's a goblin back there.
Look over there. <laughs>
Yeah, we're gonna go back on that side of the street, right?
Yep.
So we turn around at the stop sign and go back. I have to go back now.
That stop sign over there. บ้านสวยๆเลยจ้ะทุกคนจ๋า บ้านเก่าแต่ว่าบ้านสวย ต้นไม้หลายร่มรื่นจ้ะทุกคนจ๋า
Baby horse.
They're not in.
เบิ่งจ้าทุกคน Halloween ฮาลีฮาลีฮาโลวีน Look at that mummy.
This guy's got a nice driveway and everything. Look at that.
Look at that mummy in front of the house.
Mommy? Yeah, right?
Yep. You see mummy?
Yep. About time we saw Mommy. Rest in peace. Rest in pieces. Here lies Frank McGovern.
ต้นไม้ก็เปลี่ยนสีแล้ว เบิ่งจ้าทุกคน
Wow, look at that fucking house over there. Now that's a house.
Yep.
It's for sale, too. I could live there. No problem.
Yeah.
If I had the money.
เบิ่งบ้านหลังนี้ขาย
That's three stories, that fucking house.
บ้านหลังนี้ขายจ้ะทุกคน How much?
Don't know yet. Hey Siri, open Zillow.
เบิ่งบ้านหลังนี้ ตกแต่งสวยงามจ้ะทุกคนจ๋า เออ เห็นบ่ โครงกระดูกก็ห้อยนำตอกนำต้นไม้ สวยงามจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เขาเจ้าก็พากันมาย่างเบิ่งนะจ้ะทุกคนจ๋า สองฝั่งข้างทางเนาะเนี่ย ก่อนจะถึง Halloween เขาเจ้าก็พากันมาย่างเบิ่งจ้ะ
hundred eighty-eight thousand.
This one?
That one, I think.
This one look nice.
This one here on the corner. This one here, this one's one point eight million.
That?
Yeah.
Maybe uh
This is ridiculous, is what I'm saying.
looks nice inside.
one point eight million for this.
Yeah.
Yeah, they're dreaming. This one here is only five hundred thousand. No yard, no nothing. Nowhere to sit in the sun, nothing. <laughs> Look at the, look at the pugs out here.
Yeah. <laughs> บ้านหลังนี้คืออั่น
It's almost as busy as the one in our, in our house.
Yeah.
Who are you supposed to be, sir?
เบิ่งจ้าทุกคนจ้าเขาเจ้าตกแต่งบ้าน แบบสวย
The size of that pumpkin head over there. Huh? With the sickle.
I don't know.
<laughs> Got a pop up.
Yeah. <laughs> เบิ่งจ้าทุกคน
Look at a zombie over here.
Yeah.
That's a good one.
Smile.
Looks like you need a little trimming. A nip here, a tuck there. <laughs> You'll be perfect in no time. Okay, I'll dream about you some other day. Candy this way, death that way. Is that John Lennon?
I don't know. ตกแต่งฮาโลวีนสวยๆ งามๆ แล้วก็ free apple. Oh, they got apple here. You see?
Huh? Yeah, yep, apples, green apples.
This for free.
Yep.
มีฮอดต้นแอปเปิลด้วยจ้า
Take one, try it out for dinner. Any good?
I don't know.
No, they're not. They're all shitty. That's where you trick or treat right here.
See stuff like they were doing some things this today.
But there were some kids out and stuff.
แม่มดจ้าทุกคน คือบ่ว้าวล่ะ ว้าวทำแม่ ว้าวทำแม่ <laughs> ข่อยมักบ้านหลังนั้นจ้ะทุกคนจ๋า ตกแต่งแบบสวยเลยบ้านหลังนั้น
Somebody hang a skeleton in here, look. What are they gonna do with this?